บอลมาที่แกสคอยยกมาลูกนี้มาคาแรดฟอร์ดหลุดแล้วทำยังไงซัดเต็มข้อนิ่มนิ่ม อีกจังหวะหนึ่งเป็นจังหวะที่คาเซมิโร่ตัดได้ยกมาเบาๆที่มาคัดแรดฟอร์ดอีกแล้วซัดด้วยขวานิ่มๆ
ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาพาซื้อแผนที่เป็นแผนสวนกลับนะทุกคนนะ ก็คือแผน Long Ball Counter นะทุกคนนะ ที่หลายคนไม่ชอบเล่นนะ หลายคนอาจจะชอบเล่นแผนของเป๊ปแล้วก็คล็อปนะทุกคน วันนี้ผมก็จะมาพามาซื้อแผนนี้เลยของโรม่านะ โมรินโญ่นะทุกคนนะ ก็ซื้อไปเลยที่170,000 GP นะทุกคนนะ ก็กดซื้อแล้ว แล้วเราก็มาดูที่แผนของเรา ก็ให้เราใช้แผน 4-3-2-1 นะ แบบไหนก็ได้นะ ที่เป็นแผนหน้าคู่นะ แนะนำให้เป็นหน้าคู่เนาะทุกคนนะ มันจะเติมได้ดีแล้วก็สวนได้ดีมาก แล้วก็จะลงกลับ แบบรับเร็วมาก ก็ไปดูกันเลยว่าจะโหดสักแค่ไหนนะ ก็ไปดูกันเลยครับ แผนนี้ผมเห็นหลายคนไม่ค่อยชอบเล่นนะทุกคนนะ ผมก็ลงแรงมา เยอะเหมือนกันก็ไม่เคยเห็นคนไหนเล่นเลย หรืออาจจะมีบ้างแต่เป็นส่วนน้อยนะทุกคนนะ ส่วนมากเขาจะเล่นแผนของคล็อปแล้วก็เป๊ปนะ แต่ส่วนผมก็ชอบเล่นแผนนี้มากๆ เพราะว่ามันสวนกลับได้ดีแล้วก็รับเร็วมากนะทุกคนนะ ดูจังหวะเติมเกมนะ ดูนะ จังหวะ one two อะไรอย่างเงี้ย ดูนะเห็นไหม ถ้าเราบุกมันจะเติมแบบไวมากนะทุกคนนะ แล้วก็ชิปขึ้นลูกนี้ซาร่าโคก ยิงซ้ำเรียบร้อย แนะนำเลยนะครับ แผนนี้เล่นดีมากนะทุกคนนะ เติมเกมมันนะ บุกมันรับแน่นด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกแผนแล้วก็เป็นอีกโค้ชที่ผมแนะนำเลยนะทุกคนนะ ก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะ ก็มาดูเกมกันต่อเลย เกมรับก็ถือว่าเหนียวแน่นเลยนะทุกคนนะ ดูนะ ดักได้ลูกนี้ มาที่แก๊สคอยเปิดไปลูกนี้ โอ้โห เห็นไหม มันจะวิ่งให้เองอัตโนมัตินะทุกคนนะ เราไม่ได้แบบ ไม่ได้กดวันทูหรือไม่ได้อะไรนะ กองหน้าของเรามันจะวิ่งเติมให้เองอัตโนมัตินะ แผนนี้มันดีมากนะทุกคนนะ เป็นแผนที่ เปิดบอลแล้วก็นักเตะกองหน้าเราชอบวิ่งดีนะทุกคนนะ ก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะทุกคนนะ ใครที่กองหน้าไม่ค่อยเติม อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเอาแผนนี้ไปดูได้นะ แล้วก็โค้ช มูรินโญ่นะทุกคนนะ ก็ลองเอาไปใช้กันดู ก็นี่ครับแทงไป โอ้โห วิ่งดีนะทุกคน one two one two ไหม พิง ติดนะลูกนี้ โอ้ส่ง เดี๋ยวก็โดนชกหรอก มาที่เดอะบอยแทงออกมาที่ซาร่า ซาร่าคืน ก็จะโดนดักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนนะ ผมนำ2-0แล้วผมเล่นชิวๆนะ เอานี่ไงล่ะแทงลูกนี้เห็นไหม ทุกคนดูนะ มันจะวิ่งให้เองนะทุกคนนะ ถึงจะไม่ได้ส่งมันก็วิ่งให้เองนะ นี่ไงทำเล่นแล้วผม ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนนะ ก็น่าจะชนะชัวร์ๆแล้ว
Una tibieza
แบบนี้
imperdonable.
ก็
Cuando estás lanzado de contragolpe, tenés que resolver con decisión.
ลองเอาไป ทำตามดูนะแผนนี้แล้วก็โค้ดนี้นะ ผมแนะนำเลยเล่นดีมาก
Lo contrario.
จังหวะนี้มาที่คาซิมิโร่ติดบล็อกนะทุกคนนะ ก็โดนสวนกลับไหม
Impuso el envío y se la jugó.
นี่ไงล่ะวารานยังได้อยู่นะทุกคน มาที่ลูกชอ วันทู
Va recibiendo Rashford.
เติมแล้วเติมแล้วลูกชอไม่ทันนะเดอะบอย
Era buena la jugada.
เร็วกว่านะทุกคน
Fue mejor el corte, muy atento.
ก็เอา
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
เกือบตัดได้ มาที่ริมเส้นซาร่า
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor manera.
คืนไป นี่ไงล่ะตัดได้ ลูกชอมาที่สโคออกข้างคืน แล้วก็ยกมาเบาๆวันทู1 2 3จังหวะหลุดไหม ไม่หลุดนะทุก คน
La abre por el sector derecho.
ถือว่าเติมดูทุกคนดูเวลาวิ่งกลับนะ
Era un contragolpe soñado.
วิ่งกลับทีละ 5เลยนะทุกคนนะ
Tenía opciones de sobra para elegir,
ดูนะ
pero se equivocó de manera increíble,
เวลา เติมก็แทงลูกนี้ เกือบได้
casi con displicencia.
เวลาเติมก็เติมเยอะ ลงก็ลงไวนะทุกคนนะก็ดูเอาแล้ว กันนะทุกคนนะพิจารณา
Está atento y corta.
ดูเอาในคลิปนี้นะ
Cruzó el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
ก็ถือว่าดีสุดๆนะแผนนี้แล้วก็โค้ดนี้นะชิปมาแรดฟอร์ดเอาแล้ว
Hueco. Le pusieron.
ยิงนิ่มๆโอ้โห go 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 โหดมากทุกคน
Una fiesta de goles.
ถือว่ากองหน้าเราวิ่งหาช่องได้ดีมาก แผนนี้มันจะเป็นแผนที่
Tiene
ถ้าเราได้บอลแล้วมันจะสวนเร็วนะทุกคนแล้วก็วิ่งหาตำแหน่งที่ว่างได้ดีด้วย ส่วนตัวผมชอบสไตล์นี้มากนั่นไงแทงอีกแล้วเห็นไหมมันจะวิ่งเองให้เราเองนะทุกคนนะ
Complicado de marcar. Los defensores intentaron desestabilizarlo,
เดี๋ยวผมก็ ทำเล่นอีกแล้วเห็นไหมทุกคนจะ
pero no pudieron evitar que rematara.
สังเกตเห็นว่า มันวิ่งเองอัตโนมัตินะเวลาเราได้บอลเราแย่งบอลมาได้อย่างเงี้ยมันจะสวนกลับให้เราเองนะ เรามีแค่หน้าที่ดูจังหวะของนักเตะว่ามันวิ่งหรือเปล่านะของเรานะถ้ามันวิ่งก็ให้เรากดแทงหรือกดยกไปเลยก็ได้นะ ส่วนตัวผมก็เล่นบ่อยแล้วผมก็ชินแล้วนะกับจังหวะใดจังหวะหนึ่งที่ผมยกนะหรือแทงนะ ก็ให้เราเล่นบ่อยๆก็แล้วกันนะทุกคน ก็ นี่นะครับก็คือแผนบวกโค้ดที่ผมแนะนำทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ